เอ้ยมึงอย่าบังดิวะ ไอ้ขาวที่ขึ้นมาเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
วัตถุ
หนีจากภัยพิบัติ ก็ไม่น่าสนุกหรือเปล่านะ ไวรัสไอ้ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลือดเหลืองเลย เอาเอาเอา
โอ้ยรอดรอดรอด
ก็ง่ายนะง่ายง่ายง่ายมากง่ายมากภัยพิบัติเป็นอะไรไม่รู้เลยหนีดีกว่าภัยพิบัติเป็นอะไรวะ อะไรวะ แผ่นดินไหว โอ้โห แผ่นดินไหวมึงเพิ่งมาบอกกูตาย
ตูม
คือแบบเขาห่างจากที่สูงไง แต่มันก็อาจจะตกลงมาอุ๊ย
A few minutes later.
ทอร์นาโด โอ้โห ทอร์นาโด เพื่อน โอ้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 โห เพื่อน มันรอดได้ไงวะนั่นไม่ได้ไงวะเฮ้ย เขียนให้นี้เหรอ เขียนให้เจ้าทะเลกิน ช่วยลูฟี่ไว้ เนี่ย <laughs> ช่วยลูฟี่ไปเหรอ เขียนไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ ฝนดาวตก อยู่ดูท้องฟ้า เย็ดเข้ร้อนแน่นอนอย่างนี้ เสียงครับผมเสียงครับ ตกเลย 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 ถ้าตกจะมี Robux ถ้าไม่ตกจะมี Robux 1,000มาหา เอ้า <laughs> โชคชะตาตลก ไม่ให้ Robux หรอก ผลักลงเลยผลักลงเลย เฮ้ย เราเข้าโรงเรียนเร็วเดี๋ยวสายเดี๋ยวครูตี ดูดิ อันนี้เป็นทางออกโรงเรียน สามารถโดดเรียนได้เลยไม่มีรั้วกั้น จะรอดไหมเนี่ย คืออยู่ที่คนสูงเลย
Baba Booey.
มันจะถล่มดิ โอเค อยู่ตรงนี้แล้วเราก็กระโดดไปหน้าต่าง นี่คือแผนของเรา มันไม่สูงนี่หว่า เออ รอดได้ รอดได้ โอ้ มันกินด้านล่างไปแล้ว กินด้านล่างมาแล้วเพื่อน โอ้ นั่นไงโรงเรียนถล่ม ขึ้นสองไม่เอานะเฮ้ย เราถล่มเลย <laughs> เพื่อนลื่น <laughs> เพื่อนลื่น รอด ก็ตึงอยู่แล้ว ตึงทุกเกม